วันนี้มีอารมณ์ มีอารมณ์พูดหน่อยนะ มันวันก่อนเมื่อวานนี้ไม่มีอารมณ์ เลยเอา GoPro ขึ้นนะแต่มาลองมาใช้ อืม ใช้อะไรนะใช้อันนี้ไลฟ์สดก็พอแล้วไม่เอาละอืม GoPro เนี่ย ก็ฟังดูปั๊บเนี่ยมันสะใจเลยมันมันแม่น เสร็จแล้วก็ดูดูจนเนี่ยจนเขาแบบว่าหายสงสัยหายข้องใจมีอะไรถามอ่าทั้งเรื่องความรักทั้งหลายๆเรื่องนี่โอ้โห อ่าอันนี้ความลับออกมาหมดเลยนะเป็นยังไงเพราะว่าเขาก็ยังโสดอยู่นะทำไมถึงโสด ไม่ทั้งเขาเป็นอันนี้เมื่อก่อนนี่ตอนตอนหลังถึงมารู้ว่าอ๋อคนคนนี้เนี่ยคนเดวิดเนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ <coughs> เป็นนักจัดรายการทีวีประมาณปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเก้าแปดหรือว่าประมาณสิบยี่สิบปีที่แล้วตอนแกหนุ่ม เป็นนักจัดรายการเหมือนกับบ้านเราก็หนุ่มกรชัยอะไรนะรายการแล้วก็เป็นโฆษกเป็นโจ๊กเป็นอะไรโอ้โหแต่มาเลย อันนี้เลยนะเลยตกใจเลยนะเลยต่อไปเนี่ยที่จริงต้อง จัดสัมภาษณ์สักหน่อยนะมารอบหน้าเนี่ยว่ามาคุยอะไรนะ รายการถนอมถอดรหัสฉบับภาษาอังกฤษนะให้เขา เป็นพรีเซนเตอร์สักหน่อยนะ ก็คุยกันจบแล้วเสร็จแล้วก็พักนะก็สองทุ่มแล้วมีคนจะลากลับแล้วเพราะว่ามันคุยถอดรหัสจบแล้วแค่ดูคนเนี่ยก็เกือบครึ่งชั่วโมง นะเราก็ต้องขอลากลับด้วยนะเพราะว่านัดคนไข้ไว้ประมาณสองทุ่มว่าจะถอดรหัสชีวิตทำนองนี้ กลับมาก็ยังไม่ทันนอน ท้องอืดนะเวลาท้องอืดนี่มันนั่งถอดรหัสนี่ก็มันก็อืดตามท้องนะมันก็เบอร์เบอร์เนี่ยมันไม่ค่อยขึ้นมันไม่ค่อยดีนะอ่า เวลาจะให้จะมาถอดรหัสหนึ่งต้องอ่าอย่าไปกิน หลังกินข้าวนะต้องก่อนกินข้าวดี หลังกินข้าวท้องอิ่มเนี่ย มันเบอร์เบอร์มันอิ่มอิ่มมันคลื่นมันไม่ค่อยมา อ่าถ้าเราไม่ถามไม่ตอบไม่อะไรก็มันไม่รู้จะไปทางไหนนะ ต้องรอให้ท้องว่างๆแบบเบาๆสบายๆกินข้าวอ่าเนี่ยไม่แล้วก็ไม่ง่วงเลยนะอยากเฉพาะกินข้าวอิ่มมันจะง่วงๆอืม เลยอันเนี้ยนะ ก็เลยรู้ว่าเนี่ยขอบคุณมากๆนะอาหารจานเมื่อวานเนี่ยตอนเย็นเป็นการเลี้ยงส่งปาร์ตี้อ่า อ่าก็จะกลับวันพรุ่งนี้แหละนะก็เลี้ยงส่ง ก็ดีนะคนที่นี่เขาก็เห็นว่าเราจะกลับแล้วนะเลี้ยงส่งก็ทุกอย่างก็ perfect ดีเมื่อวาน แล้วก็พอดีเขาก็ต้นไม้ที่หน้าบ้านก็เอาขุดไปละที่เปิดประตูปุ๊บมันจะมีต้นไม้กอง ขวางหน้าบ้านเห็นต้นไม้ต้นใหญ่ จริงๆต้นไม้นี่น่าจะเป็น น่าจะเป็นเวรเป็นกรรมกับอาตมาด้วยนะเพราะว่าตอนที่อาตมามาครั้งแรกอาตมาเข้าไปบ้านเขาอาตมาก็คุยว่าเอ้ย ต้นไม้เนี่ยมันมีปัญหานะในใจคิดเฉยๆนะ ว่ามันมันดู อยู่หน้าบ้านเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะตอนหลังมารอบสอง ครั้งนี้เขาเอาตัดรากถอนรากถอนโคนเลยโอ้โห แต่ก็โล่งละนะตอนนี้เปิดประตูไปหน้าบ้านนี่โล่งหมดละอ่า ก็นี่แหละบางสิ่งบางอย่างเนี่ยฮวงจุ้ยเนี่ยมันทุกสิ่งทุกอย่างมันถึงเวลามันปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง บ้านเรานี่ก็อ่ะนิมนต์พระมาขึ้นบ้านใหม่ หรือว่ามาสวดมนต์กุศลธรรมาให้ต้นไม้นะเมื่อวานก็เหมือนกันนะต้นไม้ต้นใหญ่จากไป นะเราก็แผ่เมตตาให้ว่ามันไปไปผุดไปเกิดใหม่ก็แล้วกัน ไปงอกที่อื่นก็แล้วกันอย่าไปงอกแถวใกล้บ้านอะไรนะ บางทีต้นหมากต้นไม้นี่ ถ้าถือประเทศไทยเนี่ยเนี่ยก็ต้นยางต้นใหญ่ๆต้นโพต้นอะไร มีเทพอารักขามีอะไรสิง บางคนก็จะมาจุดธูปจุดเทียนจะตัดแต่งกิ่งอะไรก็ต้องมา ขอขมาขออะไรต้นไม้ก็ถึงตัดได้นะไม่งั้นนะ ตัดไปปุ๊บเนี่ยคนตัดนี่อาจจะเจ็บจะป่วยอาจจะอุบัติเหตุอะไรก็มีเยอะเหมือนกันนะแต่ทางนี้เขาไม่ถือนะ รถแทรกเตอร์รถใหญ่ๆมาตัดซอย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 เป็นชิ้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 นหั่นเป็นชิ้นเลยไม่เหลือเลย ไอไอไอเทวดาก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันไม่รู้ถ้าอยู่ในต้นไม้ก็น่าจะตายพร้อมกับต้นไม้เลย อันนี้เราไม่รู้ โอเคนะอ่า วันนี้เป็นวันที่สี่ ที่เมืองไทยก็ วันที่สี่เหมือนกันอ่าก็ใกล้จะหมดเวลา อ่าลงใบอะไรนะอ่า ลงใบลงทะเบียน ลงทะเบียนเขาเรียกว่าลงทะเบียนอ่ารับรางวัลแล้วนะอ่าใครที่ ช้าอ่าไม่ถึงไม่ทันเวลานี่ก็ขออ่าอีกประมาณสี่ชั่วโมงเนี่ยอ่ากรอกไม่ทันแล้วนะ ใบที่อะไรนะ แล้วใบ ใบมารับรางวัลนะอ่ารับรางวัล ถ้าใครไม่ได้มาก็เดี๋ยวก็แจ้งให้ให้ให้กรอกนะจะเอากรอกหน้าเฟซอาตมา ถือว่าสละสิทธิ์นะอาตมาก็รับรู้อยู่แต่คือว่า มันไม่ได้เข้าระบบนะอาจจะให้ ลูกศิษย์ทางคุณเจี๊ยบนะจัดฟอร์มจัดไฟล์ไม่ใช่จัดฟอร์มมาแล้วให้กรอกในนั้นมันจะมีการสอบถามชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษภาษาอะไรเสร็จแล้วก็ เออมามารับได้ไม่ได้หรือว่าอะไรนะก็จะมีรายละเอียดให้เรากรอกนะแล้วก็ที่อยู่หรือว่าอะไรเบอร์โทรอะไรมันจะได้ติดต่อกันง่ายหน่อย ก็สรุปแล้วก็เหลือเวลาประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะเช้านี้อ่าเนี่ยเย็นนี้อ่าก็ใครที่ยังไม่ได้กรอกก็รีบกรอกอาตมา อ่าถ้าไม่กรอกเย็นนี้แล้วอาตมาก็จะ อ่าคุณเจี๊ยบคุยกันแล้วก็จะปิดนะปิดรายชื่อละ ปิดรายชื่อแล้วก็ปิดรายชื่อเสร็จแล้วก็ก็จะ อะไรนะกรอกไม่ได้ละกรอกไปก็มันไม่เข้าละนะมันไม่ไม่ติดละมันคือว่าตกหล่นละนะก็สรุปแล้วก็ มาคงจะ ปิดรายการแล้ว ตอนนี้น่าจะเหยียบเหยียบร้อยแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวอาตมากลับไปก็แค่ไปดูโล่ว่าจะเอาโล่อันไหนแบบไหนแล้วก็ อ่า อะไรนะ สแกนชื่อเราไปนะ สแกนชื่อตื้อตื้อตื้อไปอ่าเลเซอร์ไป ก็คิดว่าอ่าน่าจะทันวันที่ยี่สิบหกดูถ้าไม่ทันมันก็ต้องทำอย่างอื่นอ่าที่มัน ที่มันอะไรนะเอาให้ทันก่อนวันที่ยี่สิบสามที่จะถึง มีเวลาประมาณ ทำงานน่าจะประมาณสิบวันถึงสองอาทิตย์เนี่ยนะก็จะดูว่ามันทันไม่ทัน ถ้าไม่ทันก็ก็ไม่ทำจะทำอย่างอื่นแล้วที่ง่ายๆหน่อยมาทำเชียงใหม่หรือว่าอะไร แล้วถ้าทันปุ๊บก็จะอ่า อืม ถ้าทันปุ๊บก็จะทำให้มันอะไรนะให้มันดีๆนะอืมก็อันนี้ ก็คิดว่าใครที่ยังไม่ได้กรอกอะไรเนี่ยที่ฟังแล้วบางคนก็ทางคุณดาราหรือว่าคุณอะไรมาไม่ได้ติดตาม ตอนนี้ต่างประเทศก็จะมีอยู่ประมาณเกือบราวๆสิบกว่าคน จะมอบให้นะทางอินโดก็ประมาณ แปดเก้า คน ทางสิงคโปร์ก็ สองสาม คนมาเลเซียก็น่าจะสักหนึ่งคน ลูกศิษย์ที่ประสานงานติดต่ออะไรที่ช่วยทำงานให้อาตมา <coughs> แล้วก็ที่อะไรไต้หวันก็ประมาณสัก คนสองคนที่จริงมีเยอะนะแต่ไม่ไม่มันพอดีมันไม่ได้คุยกันไม่มีเวลาก็คงจะเอาคนที่เด่นๆเดี๋ยวไปหาอาจารย์ไปหาอะไรเนี่ยคงจะเอา ชื่ออาจารย์ชื่ออะไรเนี่ย เสร็จแล้วก็ <coughs> อะไรนะเอาไปให้อาจารย์ไปให้ ไปให้อาจารย์ไปให้อะไรเนี่ย ที่ไต้หวัน เสร็จ ก็จริงก็น่าจะมีหลายคนในไต้หวันก็สองสามคนเดี๋ยวดูกัน เสร็จแล้วก็ ไต้หวัน มาเลเซีย ฮ่องกงนี่ไม่ค่อยมีเลยนะลูกศิษย์ที่ติดต่อกลับมานี่ไม่ค่อยมีเคยไปสอนอยู่ยี่สิบสามสิบคนที่ฮ่องกง บางคนก็ยังมีชีวิตอยู่บางคนก็เงียบๆไปไม่ค่อยได้ติดต่อ แล้วอีกใคร ยังไม่มีใครนะยังลืมไปเลยยังไม่รู้ใครมีใครบ้าง โอเค เช้านี้ก็พูดไปเยอะแล้ว ก็ง่วงๆแล้วเดี๋ยวขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะขอขอบคุณ พรุ่งนี้เช้าอาจจะไม่มีเวลามานั่งไลฟ์สดนะ หรือว่ามาก็ยังดูก่อนว่าจะสะดวกไหม นะเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าก็ต้องเตรียม เตรียมกระเป๋าเดินทาง เครื่องออก สิบสองโมงนะไปถึง ญี่ปุ่นก็ประมาณบ่ายๆ บ่ายเป็นบ่ายนี่คือบ่ายของ เวลาเมืองไทยนะน่าจะประมาณบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามไม่รู้ แล้วก็ต่อเครื่องอีกประมาณหกโมง บินขึ้นไปถึงหกโมงเย็นเวลาที่โน่นนะ ไปถึงเมืองไทยก็ราวๆประมาณเที่ยงครึ่ง ต้องขอขอบคุณคุณสุจะมารับไปพักที่ร้านหรือที่บ้าน เสร็จจากนั้นก็ จะไปวันจันทร์ น่าจะไปดูวันจันทร์หรือวันอังคารที่โน่นไม่รู้นะ คงจะไปดูโล่ดูโล่ที่ว่าดูรางวัล เสร็จจากดูรางวัลเสร็จแล้วก็จะยิงยาวไปที่พิษณุโลกนะ ใครที่อยู่พิษณุโลกก็ <coughs> เตรียมข้าวเตรียมปลาเตรียมที่พักอาศัยด้วยเด้อ ตอนนี้เห็นหมอละหมอ หมออะไรนะหมอรถทักมาแล้วว่าอาจารย์มานิมนต์มาพักที่บ้านเด้อ แต่มากำลังคิดว่าจะพักที่ไหน คงจะอยู่พิโลกจะอ่า สักหลายหลายวันหน่อยนะเพราะว่าจะดู ไปนั่งเรียนเป็นนักเรียนบ้างนะเป็นอาจารย์มาหลายปีละอ่าไม่เคยเป็นไม่ค่อยได้เป็นนักเรียน คงไปนั่งฟังนักเรียนบ้างมาบางทีครูกับอาจารย์นักเรียน มันก็อยู่สลับกัน ที่จริงถ้า <coughs> สมัย สองพันหก นี่ถ้ามานั่งเรียน นั่งเรียนได้ใบได้บัตรเนี่ยอาตมาก็คงไม่รู้จะได้มานั่งอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะไม่รู้จะเปิดคลินิกเปิดโรงเรียนอยู่ประเทศไทยไปไหนไม่ได้หรือเปล่าแต่นี่แหละบางทีเหตุผลที่ว่า ไม่มีบัตรไม่มีใบมันก็ดีมันก็จะเดินเหินไปเรื่อย ถ้ามีบัตรมีใบเปิดร้านเปิดอะไรปุ๊บมันก็อยู่ประจำที่แล้วไปไหนไม่ได้นะ ก็ที่จริงมันก็อยู่ที่ว่า ความรักความชอบของเราที่เราจะไปไหน เพราะใบใบพวกนั้นบางทีมันก็ต้องอยู่ประจำที่นะไปต่างถิ่นต่างที่ก็ไม่ค่อยได้ต่างประเทศก็ไม่ได้อ่า ขนาดที่นี่นะใบนวดใบเซอร์ใบอะไรเนี่ยบางทีนวดได้เฉพาะรัฐ ไปต่างรัฐต่างถิ่นก็ไม่ได้ต้องไปสอบใหม่อีก <coughs> โอเคนะเช้านี้ก็พอสมควรแก่เวลาแล้วนะคุยมาก็สี่สิบนาทีแล้ว ก็ขออนุโมทนานะขอขอบคุณ ทุกๆท่านนะตั้งแต่เดินทางมา จาก ขึ้นมาจากอะไรนะ เมืองไทยมาลง แอล เอ ไปฟลอริดา ไปนิวยอร์กนะ นั่งรถคุณสุทินกับคุณ คุณโอ๊ตหรืออะไรนะ แล้วไปนิวยอร์กเสร็จแล้วก็ต่อไป พักที่บ้านคุณไพลินนะวัดอุสา ทางกรรมการหรือว่าทีมงานทางวัดอุสาก็เลี้ยงดูเป็นอย่างดี ตลอดไปถึง ทางวัดของพระอาจารย์ บุญเลี้ยงนะ คอนเนติคัต โยมดาวโยมตุ๊กโยมอะไรหลายๆโยมที่ไม่ออกไม่ออกก็ออกดูแลเป็นอย่างดีเลย เสร็จจากที่คอนเนติคัตก็กลับมา ที่ซานดิเอโกนะ มาร่วมงานวันเกิดหลวงวันวันครบร้อย <coughs> ครบปีของหลวงพ่อหลวงพ่อเขียนหลวงพ่อเขียนนี่ก็เป็น หลวงพ่อที่อาตมา พระเขมรอาตมาเคารพนับถือมากเหมือนกันอยู่อเมริกาเพราะว่าท่านเป็น ถ้าว่าเหมือนกับสังฆราชอเมริเขมรในอเมริกาอยู่ประมาณ สี่ห้าสิบ ปี อายุเก้าสิบพรรษาเก้าสิบกว่าปี ท่านก็เป็นมีจิตใจเมตตานะท่านวัดท่านอยู่เนี่ยโอ้ไม่ใช่ว่าแค่พระไทยนะดูแลพระไทยพระ พระไทยพระจีนพระเขมรพระลาวพระอะไรมันอยู่ได้กันหมดนะวัดที่อาตมาไปมา หลายที่แต่จะเห็นที่ วัดอันนี้แหละรู้สึกว่าจะมีคนมา มีพระอยู่หลากหลายนิกาย หลากหลายประเทศท่านเป็นคนเมตตาเปิดให้โอกาส พระที่ไม่มีที่พักที่อาศัยมาอยู่ร่วมกันได้ <coughs> โอเค จากซานดิเอโก <coughs> จากซานดิเอโกก็ขึ้นมาพักที่วัดเล็กเอสนอ วัดเล็กเอสนอก็เป็นวัดของ ปู่เณรคำ นะก็มีอาจารย์สมชายแล้วก็มีทาง <coughs> ลูกศิษย์ลูกหาหมอคุณหมออะไรนะ คุณหมอหนิงคุณหมออะไรไม่รู้อ่าก็ได้มา support วัดดูแลวัดตลอดไปตอนนี้ก็ยังได้ดูแล ทางคุณหมูก็มีสมาชิกที่วัดอยู่ประมาณสิบ ยี่สิบ สามสิบคนนะทั้งคนลาวคนไทย <coughs> อืม เสร็จจากเล็กเอลสนอร์มาก็ขึ้นมาที่นะ แอล เอ นะ มาพักที่ บ้านคนเวียดนะ คนเวียดคือคุณกรุณาเมตตาสองสามีภรรยา กะจะมาอาทิตย์หนึ่งเอาไปมา อาตมาจะย้ายมาอีกที่หนึ่งก็เขาไม่ยังไม่อยู่อยู่ต่างประเทศ แล้วก็อยู่ที่นั่นประมาณสองอาทิตย์นะขอบคุณคุณกรุณาคุณเมตตาหรือว่าอาเย็น ที่คอยดูแล ตลอดเลยอาตมาก็จูงหมา เสร็จจากนั้นมาก็มาพักที่บ้านเนี่ยบ้านที่อาตมานั่งเนี่ยที่มานั่งนี่รู้สึกพักสามครั้งแล้วนะอ่า แล้วก็มาอยู่ที่นี่ก็มีร้านคุณบิ๊กนะ อ่าบิ๊ก แอล เอ รามาร้านรามาร้านอาหารไทยเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารเกือบทุกวัน มาอยู่นี่ก็จะไปกินข้าวงั้นก็เอามาส่งถ้าไม่ออกไปกินข้าวก็มาส่ง ก็ มามาส่งมากินข้าวเสร็จก็ เสร็จก็เสร็จก็กลับมาพักผ่อนนอนหลับกินเสร็จ <coughs> พอ พอจากนี้ก็นะทางคุณคุณบิ๊กนะนะร้านรามาก็พาทีมงานหรือว่า ทั้งทีมงานทั้ง ไปเที่ยวฮาวายอาตมาก็เลยติด ติดไปฮาวายนะ ติดไปฮาวาย ติดไปฮาวายเสร็จแล้วก็ไปอยู่ฮาวายอีกประมาณกี่เดือนน่ะเกือบ ยี่สิบกว่าวันนะอ่ายี่สิบกว่าวัน สองสามอาทิตย์เหมือนกัน ไปอยู่วัดที่วัดอะไรนะคือว่าวัด วัดลาวพุทธศักดิ์สิทธิ์วัดลาวพุทธศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่เกือบสองอาทิตย์เอ้ยไม่ใช่สองอาทิตย์ ประมาณยี่สิบกว่าวันกับอาจารย์บุญเลี้ยงแล้วก็ทางคุณแคทคุณแพทคุณแคทคุณอะไรนะ ที่ไปสอน ให้ที่ฮาวาย ร้านนวดอะไรนะคือว่าไทยมาสะอะไรไม่รู้ จำไม่ได้ละ เพราะไปเยอะเสร็จจากนั้นมากลับมาก็กลับมาที่นี่อ่าหาอะไร กลับมาที่ แอล เอ ก็มาอยู่นี่อีก สามสี่ วัน จนตลอดจนถึงสงกรานต์ พอเสร็จสงกรานต์เสร็จปั๊บก็ขึ้นไป อ่ามาพักบ้านคุณนายไป งานสงกรานต์ที่วัด แอล เอ ใหญ่แล้วก็ขึ้นไปที่อะไรนะคือว่า อะไรนะ จากนี้ไปสองชั่วโมงเมืองอะไรจำไม่ได้ละไปร้านคุณเจมมี่นะ ไปไปพักที่ร้านคุณจิมมี่ อยู่ที่นั่นสามวันนะ สามวันเสร็จแล้วก็ต่อไปที่ซานฟรานคุณพานุ คุณพานุก็เป็นลูกศิษย์เอกนะเป็นทั้งกรรมการพระเศษในอดีต มาย้ายมาอยู่อเมริกาแล้วนะ ก็ไปเยี่ยมที่นั่นอีกสามวันนะที่คุณพานุ ทีแรกก็กะจะไปนอนที่วัดมันรู้สึกอะ ไปมาไม่ได้ไปนะไม่ได้ไปที่วัดก็นอนที่บ้านเหมือนกัน สามวันแล้วก็พาเที่ยว แล้วก็คุณพานุก็ออกตั๋วเครื่องบินให้นะสามร้อยกว่าเหรียญนะตอนนั้นตั๋วเครื่องบินก็ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ น้ำมันก็กำลังเริ่มขึ้นแต่ไม่ค่อยแพงแต่ถือว่าแพงเหมือนกัน ต่อไปที่เทซัสนะเทซัสก็ไปอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเศษๆกับ อาทิตย์หนึ่งเศษๆไปเทซัสไปอยู่วัดวิมุตติวิมุตติราม เสร็จแล้วก็ กับพระอาจารย์ชาญ อยู่ประมาณ อาทิตย์เศษๆไม่ถึงไม่ถึงสองอาทิตย์นะ ที่เทซัสแล้วก็ได้ไปเปิดคอร์สสอน ให้อะไรนะ คุณดวงใจแล้วก็ลูกศิษย์อีกสองคนคุณแอนหรือว่าอะไรจำไม่ได้ที่ ฮิสตันนะ เสร็จจากนั้นก็ออกตัวเอง บินข้ามมาเลย รัฐ อินเดียนา อินเดียนา อินเดียนาก็มาอยู่อีกประมาณสองวันสองวัน ประมาณสองวันสามวันสามวันรู้สึกอินเดียนา เสร็จจากอินเดียนาก็ไปเยี่ยมพระอาจารย์ถนอมศักดิ์อาจารย์ถนอมแต่ท่านมีศักดิ์อาตมาไม่มีศักดิ์นะอาตมาถนอมเปล่าๆก็ไปงานวันสงกรานต์นะวันที่สอง นะไปอยู่กับท่านเกือบอาทิตย์หนึ่งนะเสร็จแล้วก็ย้ายมาที่มิชิแกน มิชิแกนนี่ก็ไปเยี่ยมลูกศิษย์ป้าแอดนะป้าแอดก็ไปรับถึงที่เลยต้องขอบคุณมากๆไปพักบ้านป้าแอดเกือบสองอาทิตย์อะนะนะตั้งแต่วันที่เจ็ดจนถึงวันที่แปด สิบเก้า ก็ป้าแอดก็มาส่งขึ้นเรือเฟอร์รี่ข้ามมาที่มิดิสันอ่ามาวัดวัดลาวอีกวัดหนึ่งอาจารย์ จำชื่อไม่ได้อาจารย์อะไรนะเป็นอดีตก็เคยไปอยู่หนองฮ่อเหมือนกันอาจารย์ วิวิ วินัยไม่ใช่ อาจารย์วิอะไรนะอาจารย์ อาจารย์วิอะไรอาจารย์วินอาจารย์วินอ่า มาอยู่ที่ อ่า อยู่ที่ไหนนะอยู่ที่มิดิสันมินิมิดิสัน เสร็จจากมิดิสันอ่าทางคุณปิงปอง ติดต่อมาเขาอยากจะเรียนรหัสชีวิตอยากจะเรียนนวดนะก็ออกตั๋วให้บินข้าม มาอาริโซนายาวมาอาริโซนาเลย จากอาริโซนาอยู่อาริโซนาอีกอาทิตย์หนึ่ง อ่าอีกอาทิตย์หนึ่งก็ได้นั่งสอนรหัสชีวิตให้คุณปิงปอง ก็มานี่ก็รหัสชีวิตก็นักเรียนนี่น่าจะประมาณมีอยู่หลายคนนะที่เรียนไปอย่างน้อยๆมี คนเวียดหนึ่งคน หลวงพ่อ ศรีสมุทรหนึ่งคนคุณปิงปองหนึ่งคน ที่เท็กซัสก็รู้สึกว่าหนึ่งคนและสองคนที่เรียนรหัสชีวิตด้วยนะ คุณดวงใจอะไรเนี่ย ก็หลายคนเหมือนกันนะถ้ารวมๆแล้วเป็นเกินสิบเหมือนกันอ่า เรียนเต็มบ้างไม่เต็มบ้างก็ได้บ้างไม่ได้บ้างตัวต่อตัว อ่าพอมาที่อาริโซนาเสร็จแล้วก็ต่อมาที่อ่า ซานดิเอโกนะเมื่อวานล่าสุดปิดคอร์สที่ซานดิเอโกสองวันวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ด อ่าก็มีนักเรียนอยู่ทั้งหมดยี่สิบสี่คน รวมลูกศิษย์อีกสองอ่าน่าจะเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบหกคนพอดีนะก็สอนไปก็จบเสร็จแล้วก็นั่งรถลูกศิษย์นะขึ้นมา แอล เอ ก็มาพักที่เดิมเนี่ยมันนั่งอยู่ตรงนี้ อ่าวัดบ้านคุณนาย แล้วก็คนก็เลี้ยงอ่า ทำบุญหรือว่าอะไรนะ เกี่ยวกับทำบุญหรือว่าอ่าเลี้ยง เลี้ยงตลอดนะไปทานข้าวบ้านคุณบิ๊ก อืม ระยะเวลาเกือบหกเดือนหกเดือนเต็มๆขาดไปสามวันนะเดินทางมาอเมริกานี่น่าจะเข้าวนไปวนมาเกือบสองรอบนะ ก็ขอขอบคุณเจ้าภาพทุกๆท่านนะที่ ดูแลที่พักที่อาศัยค่าตั๋วเครื่องบินค่ารถอาหารการกิน และบางครั้งใส่อั่งเปาให้ด้วยอีกนะขอขออนุโมทนาบุญที่ได้ สร้างมาไม่ว่าทำอะไรก็ดีอดีตปัจจุบันอนาคตที่กำลังจะสร้างบารมี ขอน้อมอุทิศบุญกุศลเหล่านี้นั้นไปยังบิดามารดาไปยังครูบาอาจารย์ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลาย ศัตรูมารทั้งหลายขอเขาทั้งหลายนั้นจงเป็นสุข โดยทั่วกันทุกรูปทุกนามด้วยเถิดยะถา วริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะหิโตทินังเปตานังอุปกปติอิทิตังปฏิตัง ตุมหังคิปะเมวะสเมสตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรณาโสยถา มณีรโสติยโสยถาสัพพีติโยเวสตุสภาโรโคนิสตุมาเทวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวาภิวาทนาสี ริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังโอเคสาธุ อืม